สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ก็วันนี้ได้มาไลฟ์ให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับผม ก็หลังจากห่างหายไปประมาณ 10 วันได้นะครับผมที่ไม่ได้เข้าป่า ก็ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงรักษาตัวนะครับ ยังปวดหลัง แล้วก็ปวดเอวนะครับผม ตามเส้นกระดูกสันหลังนะครับผม ก็ยังคงปวดอยู่แล้วก็แต่พรุ่งนี้นะครับ จะเข้าป่านะครับผมเพื่อที่จะไปนอนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กในหมงด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้นะครับผมจังหวัดที่ผมอยู่นะครับฝนตกหนักมากนะครับ ช่วงนี้ ก็ทำเอาคือไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ฝนหนักมาก แต่ผมได้คิดแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ผมจะเดินทางเข้าป่านะครับ คือค่ำคืนนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์ในการเข้าป่าไปหลายอย่างเลยนะครับผม ยังไม่ได้หายดีเลยนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยเป็นห่วงนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ป้าตอนนี้ในนองฝนตกร้อย เข้าป่าก็ระวังนะครับ ครับผม ช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ก่อนอื่นฝากให้กำลังใจนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เด็กในหมงด้วยนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับผม เป็นช่วงที่รักษาตัวนะครับ แล้วก็ เริ่มดีขึ้นนะครับ อาการแต่พรุ่งนี้เช้าผมจะเข้าไปพักผ่อนในป่านะครับผมแล้วก็ไปนอนสักหนึ่งคืนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับผมจะเข้าป่า แล้วก็คืนนี้ได้เตรียมอุปกรณ์ไปหลายอย่างนะครับ เป็นยา แก้ปวดแก้ไข้นะครับผม ยาปวดท้องนะครับ แล้วก็มีพวกยาใส่แผล อุปกรณ์ในการดำรงชีพในป่านะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าไปพักผ่อนในป่านะครับฝากเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้ห่างหายไป แบบ ไม่ได้บอกกล่าวนะครับผมก็ คือที่จริงนะครับ อยากจะเข้าป่าก่อนแล้วก็ค่อยมาไลฟ์ทีหลัง แต่ก็อยากบอกเพื่อนๆ FC ว่า คือ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะผมอยากจะเข้าป่าอยู่นะครับ แต่ด้วยอาการที่ยังคงปวดหลังอยู่ ก็ยังคงเข้าไม่ได้มาหลายวันนะครับ พยายามนะครับผมพยายามจะเข้า แต่พรุ่งนี้ผมไม่รอช้าแล้วนะครับผมพรุ่งนี้เข้าป่าแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับเข้าป่านะครับเพื่อนๆ FC ก็ คอมเมนต์นะครับผมที่อ่านไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ ตอนนี้คือฝนตกหนักนะครับ จังหวัดที่ผมอยู่คือหนักมาก นะครับผม ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็พายุฝน เข้ากระหน่ำนะครับ ในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับผม ก็ทำเอาแบบ ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเข้าป่าเตรียมอุปกรณ์ไว้หลายอย่างนะครับ เสื้อกันฝน แล้วก็กระเป๋าเป้กันน้ำ นะครับ พรุ่งนี้จะบุก <laughs> เข้าไปนอนในป่าแล้วนะครับเพื่อนๆ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จาก FC สุรินทร์นะครับผมขอบคุณมากครับสุพรรณบุรีนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับ คืนนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับผม อยากดูคลิปใหม่ๆแล้วครับผมขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับ ดีจ้าครับผมดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม ทักทายทักทายทุกคนนะครับรอคลิปอยู่นะครับผม สวัสดีไอ้น้องเด็กในหมงครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีน้องแคททักทายครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเด็กในหมงครับผม สวัสดีหนุ่มสาวเด็กในหมงครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เล่าเรื่องใช่ไหม <laughs> FC น่านครับผมสวัสดีครับเพิ่งเข้ามาดูครับผมวันไหนเข้าป่าอีกพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้เข้าป่านะครับ หายดียังครับผม ยังเลยครับยังมีอาการปวดอยู่นะครับผม ซึ่งแต่พรุ่งนี้เช้าก็ต้องไปเข้าป่าแล้วนะครับ สวัสดี FC ในระนองด้วยนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอให้หายไวๆนะครับผม เด็กในหมงดูแลสุขภาพด้วยครับขอบคุณมากครับหายไปหลายวันใช่ครับผมคือรอบนี้หายไปหลายวันเลยนะครับเป็น10 วันนะครับผม ก็ ระหว่างที่ผมหยุดก็ไม่ได้แบบ อยู่นอนบ้านสักทีเดียวนะครับก็ช่วยเหลือ ชุมชนนะครับผมก็ได้ ไปช่วยดูช้างป่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ช่วยแบบ เป็นงานที่ผมชอบด้วยนะครับผมแต่ พอหลังผมเริ่มหายดีผมก็แบกกระเป๋าเป้ ซึ่งมันมีน้ำหนักนะครับผมก็สามารถตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสามารถแบกเป้ได้แล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับผมก็เข้าป่า นะครับ บ้านติดกับโรงเรียนละวีไหมครับไม่ได้ติดกับโรงเรียนละวีครับผมเลยเข้ามาอีกนะครับ เลยไปทางละอุ่นนะครับผมก็เลยโรงเรียนละวีน่าจะประมาณสัก5 กิโลนะครับ รักษาสุขภาพหายไวนะครับครับผมชอบตอนที่พี่และแฟนนอนในป่า หลังหนึ่งมี เสาน้ำมันข้างบนครับผม เมียทำกับข้าวน่ากินครับขอบคุณมากครับ เก็บเข้าป่าเลยทำเลย ล่ะรักษาตัวให้หายก่อนขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับที่คอยเป็นห่วงนะครับผม รออยู่หน้าเด็กในหมงรีบเข้าเป็นกำลังใจให้จากนครศรีครับผมขอบคุณมากครับเป็นอะไรเนาะปวดหลังครับผมเมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะมา ถ่ายคลิปหรือว่าทำอาชีพยูทูบเบอร์นะครับผมทำงานก่อสร้างมาก่อนนะครับ วันนั้นนะครับผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ คือผมไปทำงานก่อสร้างที่เขาทะลุนะครับผม แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกปรอยๆด้วยนะครับผมเลิกงานแล้วนะครับตอนวันนั้นนะครับผมแต่มีพี่ท่านหนึ่งเขาว่าขอช่วยติดเชิงชายหลังคาชั้น2ให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเลิกงานผมก็เลยไปช่วยนะครับ บังเอิญนะครับมีคนที่เขาทำนั่งร้านนะครับผมเขาเอาไม้สตอมาทำนั่งร้าน พอผมเหยียบปุ๊บแล้วคือ มันหลุดนะครับผมก็เหมือนกับไม้กระดานแบบนี้ครับอีกฝ่ายหนึ่งตกลงไปอีกฝ่ายหนึ่งกระเด็นขึ้นบนนะครับซึ่งฝ่ายกระเด็นขึ้นบนคือผม แล้วก็เอาหัวลงมานะครับ กระแทกกำแพงนะครับผม ซึ่งอยู่บนหลังคาชั้น2ก็ทำให้ผมคือช้ำในแล้วก็ปวดหลัง มาตั้งหลายปีนะครับผม อาการเริ่มกำเริบช่วงนี้นะครับ ก็ รอดูก่อนนะครับถ้าไม่หายอย่างไรก็ต้อง เข้าโรงพยาบาลนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมไปคลินิกอยู่นะครับ ถ้าไม่หายยังไงก็ต้องไปรักษาตัวคือ ต้องไปโรงพยาบาลเอกชนหรือไม่ก็โรงพยาบาลหลวงที่ มีความรู้เฉพาะทางด้านนี้นะครับ ครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม หายไว เอาสุขภาพเป็นหลักครับผม FC ภูเก็ตนะครับผม ขอบคุณมากครับ เข้าป่าต่อใดหลาวหลวง พรุ่งนี้ครับผม พรุ่งนี้เข้าป่านะครับ ท่านต้องยุทธศาสตร์ช่วยดินแดนครับผม FC จากโคราชครับ ให้หายดีก่อนครับ ขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับผม FC ภูเก็ตครับ FC ลพบุรีครับผม พัดโต๊ะครับผม สวัสดีครับ FC สุรินทร์ครับผม สุพรรณบุรีครับ ปีนี้ไม่ได้ไปป่าครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับ ที่เป็นห่วงและก็คอยให้กำลังใจนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ให้เด็กในหมงนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ก็เข้าป่าตั้งแต่เช้าเลยนะครับพรุ่งนี้ คือได้เตรียมกระเป๋าเป้ไว้แล้วนะครับ อุปกรณ์กล้องต่างๆ นะครับผม คืออุปกรณ์ของผมเยอะมาก ที่จริงผมไม่เคยถ่ายเพื่อนๆ FC ดูนะครับ นี่คือกระเป๋ากล้อง กระเป๋ากล้องนะครับ ยังไม่หมดนะครับผม ยังไม่รวมกระเป๋าเดินทาง นี่คือเป็นกระเป๋ากล้องหมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาไปถ่ายคลิปวิดีโอนี้ผมไปกันสองคนแฟน แล้วก็ใช้พวกหัวไฟแบบนี้นะครับผม หลายหัว power bank นะครับ หลายอันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีกล้องอีกหลายชุดนะครับ ที่ต้องพาเข้ากระเป๋าใหญ่ กระเป๋าก็ใบอยู่ประมาณ 17 กิโลถึง 20 กว่ากิโลนะครับ ก็เป็นอะไรที่คือต้องเตรียมการไว้เวลาเราเข้าป่านะครับผม ก็อยากจะมาไลฟ์บอกเพื่อนๆ FC ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สักประมาณหนึ่งนะครับผม ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆ หรือ 40 นาทีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะปิดไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เข้าป่า ก็ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันนะครับ